บ่อยๆด้วย
ครั้งสุดท้ายที่เจอคุณเนี่ยฉันอายุ18ดูเหมือนคุณจะกลับไปที่เดิมๆบ่อยมาก
ใช่เหมือนแรงโน้มถ่วง แต่เรื่องใหญ่ ดึงคุณกลับมา
ฉันก็คือเรื่องใหญ่
ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ หืมเออ แคลร์ใช่ไหม
ใช่
เราเสแสร้งกันสักอึดใจได้ไหมว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้เจอกัน
ได้ค่ะ ได้ เพียงแต่ว่า คุณคือเพื่อนรักของฉัน ฉันหลงรักคุณมาตลอดชีวิต มันจำเป็นจริงๆเหรอคะ
ใช่นับถึงพันนะ
อ่า ก็ได้ 1 2 3 400 600 800 1,000
คุณอยากดื่มไหม
ฉันไม่อยากดื่ม พระเจ้าคุณหนุ่มจังเลยอะ
บอกผมอีกทีสิ เราเจอกันยังไงอะ
ตอนนั้นคุณแก่กว่านี้มาก บางทีฉันไม่น่าจะบอกคุณเลยอะ
แต่ผมว่าผมอยากรู้นะ
ใครนะ
สวัสดีชาวโลก
มาร์คซื่อบื้อจัง
เอาโอ้แคลร์จะไม่ทำร้ายเธอลงหน้า อย่าขว้างของใส่ฉันได้ไหม
เธอเป็นใครรู้ชื่อฉันได้ยังไงและทำไมไม่ออกมาล่ะ
ฉันอยากจะขอยืมผ้าปูของเธอหน่อยได้ไหม
ฉันไปตามแม่มาดีกว่า
ไม่อย่าเรียกแม่มาเลยนะขอร้องละ ขอผ้าปูให้ฉัน แล้วฉันจะออกไปนะ
จะเอาผ้าปูไปทำไมกัน
ฉันน่ะเป็นนักเดินทางข้ามเวลา ฉันมาจากอนาคต และในช่วงที่เดินทางน่ะฉันจะไม่มีเสื้อผ้าติดตัว
การเดินทางข้ามเวลามันมีที่ไหนเล่า
มันมีจริงๆนะ ที่จริงแล้วเธอกับฉันเป็นเพื่อนกันในอนาคตน่ะ เมื่อเธอโตเป็นสาวแล้ว
และฉันสวยไหม
สวยสิ สวยมากด้วย
พิสูจน์สิว่าคุณมาจากอนาคต
ได้ เธอชื่อแคลร์แอปเชียเกิดวันที่ 24 พฤษภาคม ปี 1972 พ่อแม่เธอคือฟิลิปกับลูซิล
เอาล่ะคุณรู้เรื่องนั้นแต่นั่นไม่ใช่ข้อพิสูจน์ว่าคุณมาจากอนาคต
ก็ได้ สุดสัปดาห์นี้ มาร์คพี่ชายของเธอซึ่งเป็นตัวแสบสุดๆจะตกจากต้นไม้และแขนหักด้วย
ใช่แต่ฉันจะรู้เมื่อถึงตอนนั้นว่าคุณพูดความจริงหรือเปล่านะ
ถ้าหากว่าเธออยู่ต่ออีกหน่อยเธอจะได้เห็นฉันหายตัวไป
แต่ว่าคุณเพิ่งมาถึงนะ
แล้วฉันจะกลับมาอีก บ่อยๆด้วย